โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNS Channel นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะ กับเกม Royal Casino นะครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆนะครับ เกี่ยวกับการยิงปลา 4 คนเนาะผมได้เทคนิคนี้มาจากประสบการณ์การเล่นของผมเองนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันแบบยาวๆเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องไปแลกชิปก่อนนะครับ คลิปนี้ผมตั้งใจว่าผมจะเอาทุนมาแค่ 50,000 ชิปพอ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่าเทคนิคหรือว่าสูตรที่ผมเล่นเนี่ยมันใช้ได้จริงนะครับ แล้วผมต้องเอาตัว R ไปแลกก่อน แต่ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะโอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ วิธีรับ 100,000 ชิปฟรีนะครับสำหรับผู้เล่นคนใหม่เนาะหรือคนที่เพิ่งโหลดเกมนี้มาใหม่ และก็เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเกมนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เป็นครั้งแรกนะเผื่อจะยังไม่เข้าใจ ก็คือแอปนี้เป็นแอปสูตรรวมเกมนะครับ เป็นแอปฟรีที่เราสามารถไปดาวน์โหลดมาได้จาก Google Play หรือว่า Play Store นะครับ หรือเพื่อนๆจะคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปผม แล้วก็ไปโหลดมาก็ได้นะครับ เป็นเกมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แอปนี้จะมีหลากหลายเกมเลยนะครับ ให้เราเลือกเล่นนะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบเล่นเกมอะไร มันเป็นศูนย์รวมเกม ถ้านับดูดีๆก็เกือบ 30 เกมเลยนะครับ และอีกอย่างแอปนี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้เล่นได้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปผมนะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดมานะ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆกดเข้าไปในเกมนะครับ แล้วก็สังเกตตรงด้านบนขวามือนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลูกศรไว้ให้นะ จะเป็นรูปจับมือที่เขียนว่าโปรโมชั่นนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ พอเพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาตรงหน้านี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนำโค้ดที่อยู่บนหน้าจอผมนะครับ ไปใส่นะครับ หลังจากใส่เสร็จเพื่อนๆก็จะได้รับ 100,000 ชิปฟรีๆเลย พอใส่เสร็จแล้วนะครับ ได้รับ 100,000 ชิปแล้วนะ มันก็จะเด้งขึ้นหน้ากิจกรรมแบบนี้นะครับ ต่อไปก็ให้เพื่อนๆนะครับ เชิญเพื่อนให้ครบ 7 คนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้บัตรเติมเงินมูลค่า 50 บาทนะครับ เชิญไปเรื่อยๆ ก็จะได้เรื่อยๆนะ ยิ่งเชิญเยอะแล้วก็จะได้เยอะนะครับ โอเค พอเสร็จตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูตรงลูกศรนะครับ เป็นที่ผมชี้ไปนะครับ ตรงตัวสีเหลืองๆ ตรงนี้เขาเรียกว่าตัว R นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะ พอกดเข้ามาก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ซึ่งตัว R เนี่ยจะมีรางวัลหลายรางวัลให้เราเลือกเลยนะครับ ให้เราสามารถที่จะแลกได้หรือว่าเอาไปลุ้นสุ่มของรางวัลได้นะครับ เราสามารถนำตัว R เนี่ยไปแลกชิปได้นะครับ ไปแลกบัตรเติมเงิน หรือไปแลกโทรศัพท์มือถือ iPad หรือแม้กระทั่งสร้อยคอทองคำนะครับ เราก็สามารถเอาตัว R เนี่ยไปแลกได้นะ แลกได้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า มันต้องใช้ตัว R เยอะขนาดนี้เราจะไปหาตัว R มาจากที่ไหนเยอะขนาดนี้ใช่ไหม ไม่ต้องห่วงครับ ก็คือทุกครั้งอ่ะทุกกิจกรรมในเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเติมเงินหรือเราเล่นเกม หรือเราเชิญเพื่อนนะครับ เราก็จะได้ตัว R นี้มานะ ยิ่งเราเล่นเกมเยอะ หรือว่าเราเติมเยอะ หรือว่าเราชวนเพื่อนเพื่อนเยอะเนี่ยเราก็จะได้เยอะตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่ามันหาง่ายกว่าที่คิด โอเค เดี๋ยวให้เรากดออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะไปแนะนำเพื่อนๆนะครับ วิธีการซื้อขายชิปนะครับ ว่าเพื่อนๆจะขายชิปยังไง หรือว่าจะซื้อชิปยังไงนะครับ การขายชิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะขายชิปนะเพื่อนๆต้องมีชิปมากกว่า 1M หรือว่า 2M นะ วิธีก็ง่ายๆครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูซ้ายมือข้างล่างนะครับ ที่เป็นช่องแชทนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปตรงนั้นนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นแชทเป็นของแชทของแอดมินนะ ก็คือแอดมินของระบบเลย แล้วเราก็ให้กดตรงโปรไฟล์นะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงคำว่าลายเซ็นนะครับ ตรงลายเซ็นแอดมินเขาจะเขียน ID Line ไว้นะ ให้เราเนี่ยกดแอดไลน์เข้าไปนะ ก็คือแอด ID Line เข้าไปเลย พอเราแอดไปนะครับ เราก็ส่งข้อความไปหาเขานะครับ แล้วก็แจ้งจุดประสงค์เขาว่าเราต้องการที่จะขายชิปนะครับ หรือว่าต้องการที่จะซื้อชิปนะ แล้วแอดมินเขาก็จะให้เราลงทะเบียนนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะ แล้วหลังจากนั้นก็รอไม่ถึง 10 นาทีครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ และ rate ราคาการซื้อขายนะครับ ถ้าเราไปซื้อกับแอดมินนะ 1M เท่ากับ 115 บาทนะครับ แต่ถ้าเราขายให้กับแอดมินคืนเนี่ย เราจะได้ 100 บาทต่อ 1M นะครับผม โอเคครับ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะ ถ้าคนไหนไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบในคอมเมนต์ละกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลย โอเค ตอนนี้ผมก็นำเข้าที่ 50,000 ชิปนะ เอาตัว R ไปแลกมา กดเข้าที่ห้องขั้นต่ำห้องมือใหม่ 1 บาทนะครับ คือตอนนี้ผมก็ VIP 3 แล้วนะ ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่แบบสิ้นเชิงนะ ปืนที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นปืนช้างนะ เป็นปืนฟรีเพราะว่า ปืนอื่นก็ไม่มีแล้วอะผมเริ่มต้นที่เบ็ด60เข้ามาเนี่ยเราพยายามยิงเช็คดูก่อนนะครับ ยิงซ้ายยิงขวาดูก่อน เทคนิคนี้อ่ะคือผมจะยิงแบบไม่ล็อกเป้านะครับ ผมจะยิงแบบกระจายนะ ส่วนที่ล็อกเป้าผมก็จะล็อกแค่อ่างสมบัติแค่นั้น
ไว้ชีวิตด้วย
ในส่วนที่ล็อกเป้าเราก็แค่แบบต่อๆนะ เราไม่ต้องยิงแช่แบบนานๆนะครับ โอเคได้ปืนใหญ่มา
สหายอดทนไว้
ปืนใหญ่นะครับ ให้เราเน้นแบบยิงตัวเล็กๆนะ เราไม่ต้องเน้นแบบไปยิงตัวใหญ่ เพราะว่าตัวใหญ่มันแตกยากนะครับ เราแบบ พยายามหาตัวยิงแบบตัวเล็กดีกว่า หาตัวคูณนะ หาเวลาเพิ่มเงี้ย เนี่ยถ้าเกิดเราไปยิงตัวใหญ่เนี่ย มันไม่แตกแล้วมันก็เสียเวลาเปล่านะครับ ตัวคูณก็ไม่ได้
เจ้ารวยแล้ว
เวลาก็ไม่เพิ่มให้นะครับ โอเค ได้แค่ 7,000 เอง 8,000 เดี๋ยวเราจะเล่นไปยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ
ที่อยู่ริมนั่น
ค่อยๆอธิบายเป็นข้อๆไป โอเค คางคกแตกนะ เทคนิคนี้นะครับ ก็คือให้เพื่อนๆเข้าไปที่ห้อง4คนนะ ต้องมีผู้เล่นขั้นต่ำ3คนนะครับ ถ้าผู้เล่นต่ำกว่า3คน ผมแนะนำ ไม่ค่อยอยากให้เล่นเท่าไหร่ ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆไปเล่นห้องที่ ประมาณ3คนเนาะ ถ้ารวมเราด้วยอ่ะ 3คนขึ้นไปนะครับ 3คน4คนก็ได้นะครับ แล้วการยิงเนี่ย คือเพื่อนๆไม่ต้องกดล็อกเป้านะครับ ส่วนที่ล็อกเป้าก็จะล็อกแค่อ่างสมบัติพอนะ
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้า
เวลาอ่างมาเนี่ยเราก็ ยิงแบบปล่อยแบบปล่อยอ่ะ ล็อกปล่อยล็อกปล่อยอย่างเงี้ย เข้าห้องไปที่แรกเนี่ย ให้เพื่อนๆปรับปืนเป็นแบบยิงกระจายนะครับ แล้วก็ลองยิง ตัวเล็กตัวใหญ่ดู กดทีละนัดนะครับ แตะทีอ่ะ ทีสองทีอ่ะ เพื่อเช็คว่าปลามันแตกดีหรือเปล่านะ เหมือนอย่างที่ผมทำ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าโทรศัพท์ผมหน่วงอ่ะ ปกติก็ไม่หน่วงนะ ปกติก็ไม่แหลกนะ แต่วันนี้ทำไมรู้สึกแหลกๆ โห มันแหลกเกินอ่ะ ผมว่าผม ต้องกดออกเข้าใหม่แล้วแหละ
ที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
แตกดีด้วยนะปลา
ข้าจะกลับ
มันแหลกเกินนะผมลองกดออกเข้าใหม่นะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้าห้องใหม่แล้วนะ มีผู้เล่นอยู่2คนเนาะ โอเค ปรับไปที่เบ็ด200เลยนะครับ ตอนนี้มีทุนอยู่เท่าไหร่ โอเค ได้กำไรอยู่20,000 นะ
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
แตก เรียบร้อย สวย เนี่ยครับ คือเพื่อนๆไม่ต้องไปยิงย้ำๆนะ ไม่ต้องกลัวว่า ไปยิงย้ำๆแล้วเราจะได้แบบ เท่าเยอะหรือว่าได้เงินเยอะอะไรเงี้ย เรายิงไปตามปกติเราเลยนะ ไม่ต้องไปยิงแบบย้ำๆมัน เปลืองชิปเปล่าๆเนี่ยนะวิธีการยิงก็ค่อยๆยิงนะครับ ไม่ต้องกดรัวๆนะ
ที่อยู่ริมนั่น
เนี่ย เราเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่า ถ้าปลาตัวเนี้ย ไอ้ที่บอกว่า ได้ทั้งหมดนะ ถ้ามันแตกดีนะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้คือสุดๆ มันจะแตกดีมากนะครับ อ่างสมบัติก็จะแตกดีมากนะครับ ถ้าปลาตัวนี้มันแตกง่ายนะ แล้วก็สังเกตได้อีกจากปลาตัวหนึ่งก็คือ เป็นปลาหมึกนะครับ ที่ปลาหมึกแจกชิปกระจายเนาะ ถ้าตัวนั้นแตกดีบอกเลย แปลว่าช่วงนี้เกมเขากำลังจะแจกแล้วนะ
สหายอดทนไว้
ก็ลองดูครับ ถ้าเกิดมันมีปลาตัวเล็ก ลอยอยู่หน้าเราเยอะๆเนี่ย เราไม่ต้องไปยิงนะครับ เนี่ยเหมือนผมยิงเนี่ย กดที 2 ทีซ้ายขวาเนี่ย
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
แตกดีมาก เนี่ยแตกดีมากบอกเลย อ่างสมบัติเรียบร้อยครับ
ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย
เนี่ย ผมทำ damage ได้แค่ 2,000 เอง แต่ก็แตกมาเป็นหมื่นเลยนะ โห ผมบอกเลยว่ารัวๆ เก็บคนเดียว3รอบเลยเอาดิ ตอนนี้ชิปผมก็ขึ้นมา 180,000แล้วนะทุกคน จากทุน 50,000 นะ คือถ้าใครคิดว่าเอ้ย ID ใหม่หรือเปล่า แจกผู้เล่นใหม่บอกเลยมันไม่ใช่นะฮะ ผมเป็นระดับ VIP 2 หรือว่า 3 แล้วนะตอนเนี้ย แล้วก็สถิติการเล่นก็ ชนะรวมก็น่าจะ
แล้ว
1,000 ล้าน M แล้วมั้ง
ฉันยังเด็กอยู่เลยจากชิปกระจาย
เนี่ยแตกดีมากสังเกตดูนะ ปลาหมึกแตกดีมากแล้วก็ปลาไอ้นั่นน่ะ
ถ้วยสมบัติ
เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ ง่ายๆเลยนะครับก็คือช่วงนี้ก็คือ เขากำลังแจกเรานะ เราไม่ต้องไปอะไรมากเลย
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ปลาหมึกแตกดีแล้วก็ ปลาแจกชิปทั้งหมดแตกดีนะครับ อ่างสมบัติแตกดีนะครับ
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ก็แปลว่าช่วงเวลานี้ก็คือ เขา กำลังจะแจกเรา แล้วก็ยาวๆไปครับ เดี๋ยวมีทุนสักหน่อยแล้วเราก็ ค่อยเพิ่มเบ็ดไป
สหาย
ตอนนี้ผมก็เล่นเบ็ดที่100แล้วนะ แต่อย่าเพลินนะเพื่อนๆ ผมบอกเลย เผลอตัวเผลอใจแป๊บเดียวเนี่ย เพิ่มเบ็ดละ500แป๊บเดียว
ถ้วยสมบัติ
2 นาที 3 นาที เกลี้ยง เรียบร้อยครับผม แตกดีมากอะ จะ10รอบแล้วมั้งเนี่ย ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ตอนที่ผมยิงอ่างสมบัติเนาะ ตอนที่มันอยู่ไกลๆอ่ะ ผมจะกดปล่อยกดปล่อยนะ แต่พอมันเข้ามาใกล้ๆอ่ะ ผมจะเปลี่ยนเป็นยิงกระจายนะครับ เพราะว่า ผมต้องการจะให้ลูกกระสุนเนี่ย โดนตัวอ่างประมาณ1นัดหรือว่า2นัดนะ อีกนัดนึงเนี่ย ผมจะให้โดนปลานะครับ
เจ้ารวย
ปลาเล็กปลาใหญ่เพื่อเก็บอ็อบเจกต์นะ ถ้ามันแตกมาแล้วก็จะได้มีทุน ที่เรายิงอ่างสมบัติเนาะ แตกดีมากดูดิ เราไม่ต้องไปล็อกเป้านะครับ แค่สังเกตดูตอนยิง
อย่าตีฉันฉันยังเด็ก
ตัวเล็กผ่านมาเยอะๆเนี่ย
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
เราก็ไม่ต้องไปยิงหนักมาก กดที2ทีไป นอกจากว่าตัวใหญ่ๆมาอย่างเงี้ย
สุดยอดไปเลย
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมผมก็ยิงทีละนัด2นัดเห็นไหม เป็นการเช็คนะครับว่าปลามันแตกดีหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ผมก็กำไร200,000แล้วนะ เป็นไงทุกคน มันใช้ได้จริงนะครับ สูตรนี้แต่มันใช้ไม่ได้กับ ยิงปลา2คน เพราะว่ายิงปลา2คนมันจะเป็นโหมดยิงทะลุนะครับ แล้วก็โหมดล็อกเป้าเนาะ อ่างมาผมก็ตอด
ถ้วยสมบัติทอง
เนี่ย เราฟังเสียงดูดีๆนะครับทุกคน
ถ้วยสมบัติทอง
ก่อนที่อ่างมันจะแตกอ่ะ มันจะมีเสียงกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งใช่ป่ะ ถ้าเสียงมันดังต่ออ่ะ ก็ให้เรายิงแบบย้ำๆได้เลย แต่ถ้าเสียงมัน ไม่ดังแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปยิงนะครับ ปล่อยมันไปนะครับ แล้วก็มายิงตามปกติของเรา ไม่ต้องไปล็อกเป้า ยิงทีละนัดเช็คไปนะครับ เนี่ยเห็นไหม แตกนะ
ทำน้องตกใจหมดเลย
แต กดีมากอ่ะ เป็นช่วงเวลาที่มันแตก
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
เพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะ ก็ช่วงเวลาที่ผมเล่นตอนนี้ก็คือประมาณ 5 โมงเย็น
หายอดทนไว้
แตกดีมากเลยนะทุกคน เนี่ยยิงเหมือนผมนะทุกคน แต่ผมรู้สึกว่าทำไมมันหน่วงๆวะ มันแหลกๆอะ เดี๋ยวผมจะตัดช็อตนี้ไปแล้วกัน
อย่างแน่นอน
โอเค เดี๋ยวเรากดเข้าใหม่นะครับ กดเข้าที่ห้องระดับกลางนะ ตอนนี้เรามีทุนละ กดเข้าห้อง 60,000 เดี๋ยวเราจะใช้ปืนช้างเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ มีผู้เล่น1คน เอามาเพิ่มคนหนึ่งละ จะเพิ่มมาทำไมเนี่ย โอ้ มันจะแหลกเอา ตอนนี้เราก็มีชิปอยู่ 230,000 โอ้โห กำไรเยอะนะ เนี่ย ค่อยๆเช็คดูครับ ยิงเช็คดูก่อนนะ เนี่ย เหมือนผมยิงเนี่ย ลองยิงดูก่อน มันแตกหรือเปล่า เอาอะ โอเค แตกอยู่ ลองดู ลองดู โอเคครับ โอเค แตกนะ แตกนะ อ้าว แตกนะ
ถ้วยสมบัติทอง
เนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือ ให้เราเช็คก่อนนะ ทุกครั้งที่เราเข้าห้องมาเนี่ย ให้เรายิงเช็คก่อนนะครับ
ยอดไปเลยอดทนไว้
อย่างถ้าใครเพื่อนๆเล่นเบ็ดหนักเงี้ย เบ็ดละพัน 2,000ใช่ป่ะ ก็ให้ลองเช็คก่อนสัก ยิงเหมือนผมอะสัก50,000ก็ได้ สัก100,000ก็ได้อะ ลองยิงไป ถ้าหมด50,000หรือ100,000เนี่ย ถ้ามันไม่แตกอะ ก็คือช่วงเวลานั้นให้หยุดเล่นไปก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ โอเคไหม เนี่ยเพื่อนๆดูดิ รู้สึกว่า เพื่อนเราก็ยิงแตกง่ายเหมือนกันนะ
ทำน้องตกใจหมดเลย
เราไม่ต้องไปยิงย้ำมันนะเพื่อนๆ เราเห็น 199K เนี่ย ไม่ต้องไปเสียดายนะ ถ้ามันจะไม่แตกอะ
พระเจ้าเจ้า
ยิงหมดเป็นแสนมันก็ไม่แตกครับ เชื่อผม เนี่ยค่อยๆยิงไปเหมือนผมแยบๆไป
แล้ว
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ยังไงก็ได้อะลองเอาจริงๆถ้าเล่นอย่างเงี้ย ถ้าเราเช็คเป็นอะ เล่นยังไงก็บวก แล้วก็ค่อยๆยิงไปนะเพื่อนๆ ถ้าเรายิงอย่างเงี้ยมันดี โอ้โห เนี่ย คือถ้าปลาตัวนี้มันแตกง่ายอ่ะ
อยู่เลย
ก็แปลว่าช่วงเวลาที่เราเล่นตอนเนี้ย
ไว้ชีวิต
เป็นช่วงเวลาที่ปลาแตกง่ายนะครับ สังเกตดูนะ ปลาเนี้ยแตกง่ายมากเลยช่วงเนี้ย ช่วงที่ผมเล่นเนี่ย
ตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
3-4 รอบแล้วมั้ง
พระเจ้าเจ้ารวย
แล้วก็ไม่ต้องไปแย่งเขานะ ไอเนี้ย เราก็ยิงไปเหมือนเดิม ไม่ต้องไปเน้นอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
กระจาย
เห็นไหม หมึกก็แตกง่ายเห็นไหม ดูดิ แตกรัวๆเลย
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
เดี๋ยวผมจะพูดถึงนะครับเทคนิคการยิงแบบนี้มันดียังไง ก็คือมันเก็บ object นะเพื่อนๆ ก็คือให้เรายิงปลาตัวเล็กด้วยตัวใหญ่ด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบไปเน้นล็อกยิงตัวใหญ่อย่างเดียวอะ เพื่อนๆลองสังเกตไหม บางทีอะ เรายิงปลาตัวใหญ่แค่นัดเดียวอะ แต่มันแตกอะ เคยเป็นปะ เคยนะผมว่า ผมก็เลยคิดว่า อันนี้คือคิดเองนะ คือคิดเล่นๆคิดเล่นๆเฉยๆนะ ก็เลยคิดว่าไอ้ระบบเนี่ย เขาจะตั้งเป็นเซตให้เราหรือเปล่าแบบว่า
อย่าตี
สมมติให้เรายิงปลาแตก ตามปกติเลย ให้แตก 20 ตัวอย่างเงี้ย
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
แต่ตัวที่ 21 เราจะสามารถยิงแตกภายในนัดเดียวอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ผมก็คิดเล่นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นผมก็เลย เนี่ยเห็นไหม ผมก็เลยยิงแบบกระจาย ยิงแบบตัวใหญ่ด้วยตัวเล็กด้วยนะครับ ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่ผมพูดอ่ะ ก็แปลว่าเทคนิคเนี้ย โอ้โห ก็ดูเอาครับ ให้ภาพอธิบายนะฮะ ผมจะยิงหมดนะ ตัวเล็กตัวใหญ่แต่ไม่ใช่แบบยิงกระจาย
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ค่อยๆกด ยิงทุกตัวแต่ว่าค่อยๆกด โอ้โห แตกโคตรรัวเลยเพื่อนๆเอ้ย แต่โคตรดีอ่ะ เอาจริง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
จริงๆช่วงเวลาเนี้ยผมก็ ไม่ค่อยได้เล่นนะ 5 โมงเย็น
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ถึง 6 โมง บางทีผมจะเล่นก็ ตอนเข้าที่นอนเนาะ
ไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่
2 ทุ่ม 3 ทุ่มอย่างเงี้ยจะนอนเล่น
เจ้าร้ายกาจมาก
ตอนนี้เราก็มีกำไรอยู่ 250,000 แล้วนะ ก็เหลืออยู่ที่ห้องคนเดียว <laughs> เพื่อนก็หนีหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะลองยิงปลาตัวนี้นะ แตก โอ้โห สุดจัด
ถูกยิงโดนแล้ว
แตกง่ายจังวะ เฮ้ย บางทีมันจะง่ายก็ง่ายเกินน่ะ แต่ช่วงที่ปลามันอพยพเนี่ย ผมไม่ค่อยยิงนะครับ เดี๋ยวตัดไปเลย โอเค ผมก็กดตัดมาตรงนี้เลยนะ ตอนนี้เหลือเราคนเดียวนะ คือ โอ้โห แตกง่ายมาก คือผมบอกเลยนะ ถ้าใครมีทุนเยอะ ช่วงเนี้ย ไปเล่นห้องใหญ่นะ ถ้ามันแตกดีอย่างนี้นะ ผมว่าไอ้เจ้าสมุทรนี่แตกกระจายเลยแหละ
ฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ปลาปีกนี้ก็แตกง่าย แต่ผมบอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับว่า ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ย ให้เราเช็คดูนะครับ ยิงซ้ายยิงขวายิงทีละนัดสองนัดดูว่ามันแตกหรือเปล่า ถ้ามันแตกให้เรานะครับ ก็ให้เราเล่นไปคนเดียวแบบสบายใจเลยนะ แต่ตั้งงบไว้ครับ ทุนน้อยก็ตั้งไว้ โอ้โห แตก ทุนน้อยก็ตั้งสัก 3-4 หมื่น
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
อย่างผมเนี่ย มันไม่แตกก็ย้ายห้องไปหาคนเล่นด้วย
ปืนใหญ่ไม่จำกัด อย่าตีฉัน
ตอนนี้ผมก็ได้ปืนใหญ่แบบไม่จำกัดมานะครับ เทคนิคการยิงปืนนี้ผมก็บอกไปแล้วนะว่า ให้เน้นยิงตัวเล็กนะครับ อย่าเน้นยิงตัวใหญ่นะ เพราะว่ามันจะเพิ่มคูณเพิ่ม เวลาให้เราทุกครั้งที่มันแตกเนาะ ถ้ายิงตัวใหญ่ไม่แตกเนี่ยก็เสียเปล่านะครับ แล้วเวลาเรายิงตัวใหญ่แตกเนี่ย ถ้ามันให้คูณเรามาแล้ว ถ้ามันให้เวลาเรามาแล้วเนี่ย ก็แปลว่ามันจะไม่แตกแล้วนะครับ หรือว่าแตกยากนะ ก็ให้เราเปลี่ยนเป้าหมายทันทีเนาะ โอเคครับผม ผมก็ว่า ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน กำไรก็อยู่ที่ประมาณ 300,000 เนาะ ให้เพื่อนๆนำสูตรนี้ไปใช้นะครับ ก่อนเข้าห้องก็ ยิงเช็คดูก่อน ตั้งเป้าที่เราเช็คไว้อะ 3-4 หมื่นก็ว่าไปถ้าทุนน้อย ถ้าหมดจากนั้นก็คือ หยุดเล่นไปก่อนในช่วงนั้น เนี่ย คือช่วงที่ผมเล่นเนี่ยคือแตกดีมาก แต่ผมจะไปหาอะไรกินละ โอเคครับผม หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ บ๊ายบาย